สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลสรุปข่าวลิเวอร์พูลในช่วงเช้านี้นะครับก็มีประเด็นร้อนของไมเคิลโอลิเวอร์นะครับแล้วก็ข่าวดีสำหรับโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่แฟนๆหงส์แดงลิเวอร์พูลต่างรอคอยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยไปเริ่มที่ข่าวแรกนะครับข่าวร้อนผู้เชี่ยวชาญอ่านริมฝีปากเผยอาร์เนอร์สล็อตโดนไล่ออกเพราะพูดอะไรกับผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ อาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลโดนใบแดงหลังจากจบเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ผู้เชี่ยวชาญด้านการอ่านริมฝีปากเปิดเผยบทสนทนาระหว่างกุนซือชาวดัตช์กับไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสิน อาร์เนอร์สล็อตพูดว่าเกมยอดเยี่ยมกับไมเคิลโอลิเวอร์ก่อนที่จะโดนใบแดงและเวอร์จิลฟานไดค์สตาร์ลิเวอร์พูลบอกให้อยู่ห่างๆตามคำบอกเล่าของผู้เชี่ยวชาญการอ่านริมฝีปากนะครับเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ครั้งสุดท้ายที่กูดิสันพาร์คจบลงอย่างเลวร้ายสำหรับลิเวอร์พูลเมื่อเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นหลังจากทีมของสล็อตเสียประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกม ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเจมส์ทาคอฟสกี้และการโดนใบแดงของเคอร์ติสโจนผู้จัดการทีมสล็อตและซิปเกลอูชอฟผู้ช่วยของเขาทำให้เป็นวันที่น่าหงุดหงิดสำหรับผู้นำพรีเมียร์ลีกหลังจากการเสมอสุดราม่า สองสอง การไล่ออกทั้งสามคนรวมถึงอับดุลไลดูกุเร่ของเอเวอร์ตันเกิดขึ้นหลังจบเกมเนื่องจากการทะเลาะวิวาทในสนามซึ่งจุดชนวนมาจากการฉลองประตูของดูกุเร่ต่อหน้าแฟนบอลทีมเยือน เคอร์ติสโจนได้รับใบเหลืองที่สองจากการเผชิญหน้าและผลักนักเตะทีมชาติมาลีแต่เหตุผลในการโดนใบแดงของสล็อตนั้นไม่ชัดเจนนัก มันเกิดขึ้นหลังจากที่กุนซือชาวดัตช์จับมือกับผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์อย่างแรงแม้ว่าคำพูดสองคำของเขาก่อนหน้านั้นอาจจะทำให้เขาเดือดร้อนได้เช่นกัน เจอร์มี่ฟรีแมนนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอ่านริมฝีปากเปิดเผยว่าสล็อตพูดกับไมเคิลโอลิเวอร์ว่า Clash Game เกมยอดเยี่ยมขณะที่เขาเดินเข้าไปหาซึ่งดูเหมือนว่าผู้ตัดสินจะมองว่าเป็นการประชดประชันและรีบล้วงกระเป๋าหยิบใบแดงให้กับสล็อตส่วนสล็อตที่ตกตะลึงก็ถามกลับคืนไปว่าแน่ใจนะคุณให้ใบแดงผมเพราะเรื่องนี้เหรอผมจะตรวจสอบเรื่องนี้ในภายหลังผมกับคุณใช่ไหมจากนั้นนะครับฟันไดก็เข้ามาขวางโดยบอกว่าการจับมือที่รุนแรงของสล็อตไม่ใช่คำพูดว่า Clash Game เป็นปัญหาเฮ้ยไมเคิลนั่นไม่ใช่การดึงแขนของคุณไมเคิลนั่นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเวอร์จิลกล่าวก่อนที่จะแนะนำให้ผู้จัดการทีมของเขาอยู่ห่างๆเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็มีการประกาศว่าสล็อตกำลังเผชิญหน้ากับการแบนห้ามคุมทีมข้างสนามสองนัดสำหรับเหตุการณ์นี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะต้องอยู่บนอัฒจันทร์ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับวูลแฮมป์ตันและแอสตันวิลล่าหากไม่มีการอุทธรณ์สำเร็จ ตามรายงานของ Sky Sports สล็อตไม่พอใจกับการตัดสินของผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ที่ไม่ให้ลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกก่อนที่เอเวอร์ตันจะได้ประตูตีเสมอในช่วงวินาทีสุดท้าย ทีมงาน วี อาร์ ใช้เวลากว่า สาม นาทีในการพิจารณาก่อนที่จะตัดสินให้เป็นประตูหลังจากการตรวจสอบล้ำหน้าแบบเส้นยาแดงผ่าแปดและการฟาวล์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับอิบไรมาโกนาเต้ ลิเวอร์พูลยังไม่พอใจกับประตูแรกของเอเวอร์ตันเช่นกันโดยมองว่าการทำฟาวล์อิลิมันส์ เอ็น ดี ไอ ของโกนาเต้ซึ่งนำไปสู่ประตูเปิดของเปโตนั้นเป็นการฟาวล์ที่ไม่รุนแรงอย่างไรก็ตามสี่นาทีต่อมาลิเวอร์พูลตีเสมอได้จากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ หลังจบเกมนะครับฟันไดกล่าวหาว่าไมเคิลโอลิเวอร์ไม่สามารถควบคุมเกมได้และบอกว่าการตัดสินของเขาทำให้ลิเวอร์พูลเสียสามแต้มผมคิดว่าผู้ตัดสินมีส่วนสำคัญในเกมในวันนี้ในแง่ของการฟาวล์ในบางจังหวะและการไม่ให้จังหวะที่คล้ายกัน เวอร์จิล ฟานไดค์กล่าวกับ ที เอ็น ที Sport เราเห็นว่าพวกเขาฉลองประตูอย่างไรพวกเขาต้องการยั่วยุแฟนบอลของเราเกิดติโจนว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องผมคิดว่าผู้ตัดสินควบคุมเกมไม่ได้ในความคิดเห็นของผม ผมบอกเขาไปแล้ว อย่างไรก็ตามเอเวอร์ตันรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นกันโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่พวกเขาถูกปฏิเสธจุดโทษเมื่อบอลโดนแขนของโกนังเต้ในเขตโทษหลายคนยังรู้สึกว่าคอนเนอร์แบลลี่กองหลังของหงแดงโชคดีที่ไม่โดนใบเหลืองที่สองจากการเข้าประทะดูกูเร่ในเกมที่กลายเป็นหนึ่งในเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ที่สุดมันในรอบหลายปีนะครับผลการแข่งขันนั่นหมายความว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลนำหน้าอาร์เซนอลอยู่เจ็ดคะแนนในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกขณะที่เอเวอร์ตันขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบห้าเหนือเวสต์แฮมและที่สำคัญพวกเขาได้ขยายช่องว่างคะแนนระหว่างพวกเขากับโซนตกชั้นไปเป็นสิบคะแนนนะครับ ว่าวซ้ำนี่มึงก็ยังให้ใบแดงเนาะบอกปอบมึงเอ้ย กาเบรียลอับบลฮอชี้ไมเคิลโอลิเวอร์อยากเด่นหลังเกมปัญหาเอเวอร์ตันเสมอลิเวอร์พูลเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่เอเวอร์ตันเสมอกับลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาเต็มไปด้วยจังหวะปัญหาอลิแมกกอนครับเชื่อว่าไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินเกมนี้ตัดสินผิดพลาดในจังหวะสำคัญสำคัญในช่วงครึ่งแรกโดยมองว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่ได้ทำฟาวล์อิเลมัน เอ็น ดี ไอ ในจังหวะฟรีคิกที่นำไปสู่การได้ประตูขึ้นนำของเอเวอร์ตันซึ่งส่งผลกระทบต่อผลการแข่งขันล่าสุดกาเบรียลอัตบอลฮออดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็เป็นอีกคนที่ออกมาวิจารณ์การทำหน้าที่ของไมเคิลโอลิเวอร์และได้กล่าวถึงผู้ตัดสินรายนี้กาเบรียลอับบอลฮอสังเกตพฤติกรรมของไมเคิลโอลิเวอร์หลังเกมปัญหานี้ลิเวอร์พูลต้องโทษตัวเองสำหรับผลการแข่งขันที่กูดิสันพาร์คเนื่องจากนักเตะหงแดงไม่สนใจคำเตือนก่อนเกมของอาร์เนอร์สล็อตทีมของกุนซือชาวดัตช์ถูกดึงเข้าไปสู่เกมที่ต้องปะทะกับเอเวอร์ตันซึ่งมันเข้าทางของทีมเดวิดมอยอย่างไรก็ตามโอลิเวอร์ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะดูเหมือนว่าเขาจะคุมเกมดาร์บี้แมตช์ที่ดุเดือดนี้ไม่อยู่โอลิเวอร์ไล่อับดุลไลกูลิเล่ และเคอร์ติสโจนออกจากสนามหลังจบเกมหลังจากที่ดูกุเล่แสดงท่าทีดีใจต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่น่ากังวลกว่านั้นคือสล็อตและซิเกออลชอปผู้ช่วยของเขาก็ถูกไมเคิลโอลิเวอร์ไล่ออกเช่นกันซึ่งทำให้อับบอลฮอสรุปว่าผู้ตัดสินชาวอังกฤษรายนี้ต้องการเป็นจุดสนใจหรืออยากเด่นนั่นเองคุณเห็นไหมครับว่าสล็อตเขาถูกไล่ออกเพราะจับมือแรงเกินไปอาจเป็นเพราะทั้งการจับมือและคำพูดอับบอลฮอกล่าวในรายการทอล์กสปอร์ตเกี่ยวกับใบแดงของสล็อตเมื่ออลันบราซิลชี้ว่าคุณไม่สามารถถูกลงโทษเพราะจับมือได้ อับบอลฮอตอบว่าคุณไม่รู้หรอกกับไมเคิลโอลิเวอร์เขาต้องการเป็นจุดสนใจใช่ไหมเขาอยากเด่นดังนั้นคุณไม่มีทางรู้หรอกโอลิเวอร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุดในอังกฤษแต่เขามีค่ำคืนที่ต้องลืมวันพุธ การตัดสินของเขาส่งผลกระทบต่อความหวังในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลในอนาคต อย่างไรก็ตามอับบอลฮอไม่ได้เห็นด้วยกับมุมมองนี้กาเบรียลอัลฮอเชื่อว่าลิเวอร์พูลควรที่จะพอใจกับผลเสมอกับเอเวอร์ตันเมื่อถูกถามว่าผลการแข่งขันกับเอเวอร์ตันจะทำให้โอกาสลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลสะดุดหรือไม่อับบอลฮอปฏิเสธความคิดเห็นอย่างรวดเร็วไม่เลยไม่แม้แต่นิดเดียว นั่นเป็นเกมที่ยากอดีตกองหน้ากล่าวในรายการทอล์กสปอร์ตมันเป็นเกมดาร์บี้แมตช์สำหรับผมแล้วลิเวอร์พูลควรที่จะพอใจกับหนึ่งแต้มนะทุกคนกำลังบอกว่าการแข่งขันแย่งแชมป์กลับมาแล้วแต่อย่าลืมปัญหาการบาดเจ็บของอาร์เซนอลสิอาร์เซนอลจะทำแต้มหล่นมากกว่านี้อีกและลิเวอร์พูลจะเดินหน้าต่อไปผมยังคงเชื่อมั่นในลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลครับมีโปรแกรมหนักรออยู่ข้างหน้าโดยการพบกับทั้งวูล์ฟแฮมป์ตันแอสตันวิลล่าแมนซิตี้และนิวคาสเซิลหากหงส์แดงผ่านช่วงนี้ไปได้โอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะสดใสนะครับแม้ว่าโปรแกรมของอาร์เซนอลจะดูเบากว่าแต่ปืนใหญ่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บในแนวรุกโดยบุกโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่และกาเบรียลเซซุสยังคงไม่สามารถลงสนามได้ล่าสุดคายไฮสแบตก็เป็นรายล่าสุดที่เข้าร่วมการบาดเจ็บในสัปดาห์นี้ทำให้มิเกลอาร์เตต้าไม่มีสามประสานในแนวหน้าที่ดีที่สุดในอีกไม่กี่นัดข้างหน้านี้นะฮะ ข่าวดีซาอุคาดซาลาห์อยู่ต่อมีประเด็นมากมายตามมานะครับหลังจากเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง นอกบ้านรวมถึงมีการกล่าวอ้างสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของโมซาลาห์ประเด็นหลักของวันนี้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลซาลาห์นะครับโชว์ฟอร์มสำคัญที่กูดิสันพาร์คเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเขาทั้งยิงทั้งจ่ายทำให้เขามีส่วนร่วมกับการทำประตูนอกบ้านมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ยี่สิบสอง ประตูในหนึ่งฤดูกาลพรีเมียร์ลีกทั้งๆที่เพิ่งจะกลางเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นเองนะครับล่าสุดนะครับในการให้สัมภาษณ์กับ ดี ไอ People ที่ปรึกษาอาวุโสของซาอุดิอาระเบียโปรลีกกล่าวว่านักเตะในวัย สามสิบสอง ปีรายนี้มีแนวโน้มที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปซึ่งถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับทีมหงส์แดงโดยบทสัมภาษณ์ของที่ปรึกษาอาวุโสของซาอุดิโปรลีกกล่าวว่าผมมีความรู้สึกว่าครั้งนี้เรากำลังถูกใช้งานในการเจรจาต่อรองสัญญากับซาลาห์พวกเขากล่าวเราต้องการซาลาห์นั่นไม่ใช่ความลับแต่เราได้รับสัญญาณจากตัวนักเตะน้อยลงว่าเขากำลังพิจารณา จะย้ายมาที่นี่ลิเวอร์พูลกำลังบินสูงในฤดูกาลนี้และเขากำลังทำประตูได้เหมือนห้าปีที่แล้วอีกครั้งนี่คือข่าวดีแฟนบอลหงแดงที่อยากจะได้ยินเพราะซาลาห์ยังคงมีความสำคัญเหมือนเช่นเคยนะครับบทสรุปนะครับบิ๊กอาวุโสของซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับก็กล่าวว่ามีความรู้สึกว่าการเจรจาที่จะซื้อตัวซาลาห์ในครั้งนี้น่าจะเป็นการถูกใช้งานให้ลิเวอร์พูลรีบต่อสัญญาใหม่กับซาลาห์และก็พวกเขาไม่ได้รับสัญญาณจากตัวนักเตะเลยนะครับว่าอยากจะย้ายมาร่วมทีมในซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับแล้วก็สัญญาณจากตัวนักเตะนั้นน้อยลงทุกทุกทีแล้วนะครับบทสรุปนะครับเหลือแค่การประกาศอย่างเป็นทางการและ Official นะครับ ด่วนลิเวอร์พูลกลุ่มเพิ่มโจโกเมสสอดรั้งสนามแทบจบซีซั่น สอบปิดเทอมยาว ลิเวอร์พูลของพวกเรากุมขมับอีกรอบนะครับเมื่อโจโกเมสสอกเขารั้งสนามไปแทบตลอดทั้งซีซั่นที่เหลืออยู่แล้วหลังได้รับอาการบาดเจ็บอีกรอบในเกมเอฟคัพรอบสี่แมตช์บุกไปแพ้พีมัต หนึ่งศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โกเมสนะครับกองหลังสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บลงเล่นได้ในเกมดังกล่าวแต่ผ่านไปเพียงแค่สิบสี่นาทีเขาก็บาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกอย่างรวดเร็ว ดาวเตะอังกฤษล้มเจ็บอีกหนอาร์เนอร์สล็อตลิเวอร์พูลเผยกับสื่อว่าเขาเจ็บขาข้างเดิมจากเกมที่บุกไปพิชิตเวสต์แฮมยูไนเต็ด ห้าศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา โดยทำให้ต้องรั้งสนามไปนาน หก สัปดาห์ กระทั่งล่าสุดนะครับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ลิเวอร์พูลเอโครายงานมาว่าหงแดงหวั่นว่าโกเมสจะต้องพักยาวแทบจนจบซีซั่นโดยจนถึงตอนนี้สโมสรส่งเขาไปสแกนเพื่อเช็คดูว่าเจ้าตัวจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดหรือไม่ อย่างไรก็ดีหากเป็นเหมือนที่หงแดงกังวลโกเมสจะพลาดนัดชิงชนะเลิศคาโรครับนัดปะทะกับนิวคาสเซิลได้เดือนหน้าค่อนข้างแน่นอน สำหรับซีซั่นนี้โกเมสได้ลงเล่นแค่ สิบเจ็ด นัดโดยเป็นตัวจริง สิบเอ็ด เกมและเมื่อช่วงซัมเมอร์เขาเกือบย้ายไปนิวคาสเซิลเป็นส่วนหนึ่งของดีลที่ลิเวอร์พูลต้องการฉุดแอนโทนีกอร์ดอนมาร่วมทัพแต่สุดท้ายการเจรจาล้มเหลวเนื่องจากสาลิกาดงไม่พร้อมขายปีกตัวกลางนะครับ พลิกอีกตลบสื่อยันอาร์เนอร์สล็อตคุมลิเวอร์พูลบูวูฟแฮมตันได้ ยังไม่ตัดสินสื่อเผยนะครับลิเวอร์พูลยังคงมีอาร์เนอร์สล็อตคุมทีมลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปที่จะเปิดบ้านฟาดเกลือกับวูฟแฮมตันในวันอาทิตย์นี้ได้หลังพรีเมียร์ลีกลบทวิตลงโทษแบนเขาสองเกม แรกทีเดียวเชื่อกันว่าสล็อตนะครับจะพลาดการคุมทีมหนึ่งนัดหลังได้รับใบแดงในเกมที่ลิเวอร์พูลออกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง เมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยเชื่อกันว่ากุนซือชาวดัตช์พูดจาดูหมิ่นท่านเปาไมเคิลโอลิเวอร์ ต่อกรณีดังกล่าวสล็อตไม่อาจชี้แจงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสื่อหลังจบเกมได้เนื่องจากตามกฎแล้วผู้จัดการทีมที่โดนไล่ออกจะไม่มีสิทธิ์เข้าห้องแถลงข่าวและทำให้เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมเป็นตัวแทนแถลงกับสื่อหลังจบเกม อย่างไรก็ดีนะครับนักข่าวจะมีโอกาสสัมภาษณ์ข้อเท็จจริงจากสล็อตได้ในงานแถลงข่าวของเขาก่อนคุมทีมลงเล่นเกมต่อไปโดยพรีเมียร์ลีกทวีตว่ากุนซือหงแดงจะได้รับโทษแบนสองเกมหลังจากเขาเคยโดนแบนหนึ่งนัดมาแล้วจึงต้องได้รับโทษเพิ่ม กระทั่งถัดมาในวันเดียวกันพรีเมียร์ลีกได้ลบทวิตดังกล่าวลงอย่างน่าฉงนใจซึ่งก่อให้เกิดความสงสัยกันยกใหญ่โดยถึงขณะนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติม ต่อกรณีดังกล่าวเจมส์เพียร์สผู้สื่อข่าวของ The Atlantic เปิดเผยนะครับว่าพรีเมียร์ลีกก่อความผิดพลาดจึงลบทวีตลงเนื่องจากตามขั้นตอนแล้วสมาคมฟุตบอล เอฟ เอ ต้องรอรายงานจากผู้ตัดสินก่อนจึงจะพิจารณาว่านายใหญ่ในวัย สี่สิบหก ปีจะได้รับโทษหรือไม่ซึ่งนั่นหมายความว่าสล็อตจะได้คุมทีมบุกกับหมาป่าในวันอาทิตย์นี้จนกว่าจะมีการประกาศจาก เอฟ เอ ใช่มันเป็นความผิดพลาดของพรีเมียร์ลีก เจมส์เพียร์สโพสต์ลง X Twitter เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เอฟ เอ ยังไม่ได้พิจารณารายงานจากผู้ตัดสินเพื่อตัดสินใจว่าจะมีการลงโทษหรือไม่พวกเขาต้องใช้เวลาอีกหลายวันในการทำงานก่อนตัดสินใจว่าจะตั้งข้อหาสล็อตหรือเปล่า ถึงตอนนี้เขายังไม่ได้โดนแบนในเกมวันอาทิตย์นี้แต่ด้านลูอิสติล นักข่าวของ Daily Mail ระบุว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคแต่ถึงณตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตยังไม่โดนแบนในเกมพบกับวูฟ เอฟ เอ จะพิจารณารายงานของผู้ตัดสินในวันนี้และตัดสินใจว่าจะตั้งข้อหาเขาหรือเปล่ามันเป็นเพราะเขาโดนแบนมาแล้วในซีซั่นนี้มันจึงมีโอกาสได้รับโทษเพิ่มแต่มันไม่น่าจะพิจารณาทันก่อนเกมวันอาทิตย์นี้ มันอาจเป็นวันจันทร์และจากนั้นลิเวอร์พูลจะมีเวลาสามวันเพื่อตัดสินใจว่าจะยอมรับข้อกล่าวหาหรือไม่และ เอฟ เอ จะใช้เวลาอีกสามวันเพื่อพิจารณามันอาจกินเวลานานสิบวันดังนั้นบทสรุปอาจออกมาในอีกสองหรือสามสัปดาห์นะครับ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วโอ้ยบักฮานี่แม่กูจะแม่นกูสั่งมึงวะ เฟอร์ดินานด์จวกสล็อตเพี้ยนไม่ส่งแข้งอังกฤษออกสตาร์ทในเกมดาร์บี้แมตช์ ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับตำนานกองหลังแมนยูออกมาวิพากษ์วิจารณ์อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลตัดสินใจได้อย่างย่ำแย่ที่ไม่ส่งนักเตะสัญชาติอังกฤษลงเป็น สิบเอ็ด คนแรกในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่พลพรรคหงแดงบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันที่สนามกูดิสันพาร์ค สองสอง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา เกมนี้นะครับนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลประกอบไปด้วยอาริซงเบเกอร์ คอนเนอร์แบดลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เวอร์จิล ฟันไดค์ แอนดี้โรโมสัน แรนแกมฟันแบงอเล็กซิสแม็กลิเตอร์ คอดี้กัปโป โดมินิกซอบอสไลโมซาลาและลุยดิอาร์ต ขณะที่ผู้เล่นลูกหม้อชาวอังกฤษที่เติบโตจากอะคาเดมี่อย่างเคอร์ติสโจนและเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลังโดยการตัดสินใจของสล็อตครั้งนี้นับเป็นหนแรกในประวัติศาสตร์ของหงแดงที่ลงทำศึกพรีเมียร์ลีกโดยปราศจากแข้งเลือดผู้ดีเป็นตัวจริง ตอนนั้นดาเรนเพชเชอร์อดีตกองกลางแมนยูซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูกล่าวผ่าน ที เอ็น ที Sport สื่อชั้นนำว่านี่เป็นครั้งแรกในการแข่งขันลีกสูงสุดสำหรับลิเวอร์พูลที่พวกเขาออกสตาร์ทโดยไม่มีนักเตะชาวอังกฤษอยู่ในทีม พวกเขาเคยทำแบบนี้มาแล้วในเกมนัดชิงชนะเลิศเอฟคัพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นัดที่เอาชนะเอเวอร์ตันไป สามหนึ่ง ซึ่งเกมนั้นไม่มีนักเตะอังกฤษลงสนามให้กับลิเวอร์พูลแต่มันเป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์สำหรับพวกเขาอย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยข้อมูลเฟลตเชอร์ทำให้เฟอร์ดินานด์ถึงกับตกตะลึงโดยระบุว่าว้าวใช่แล้วนั่นมันบ้าจริงๆเคอร์ติสโจนอยู่บนมานั่งสำรองแต่ใช่เลยผมไม่รู้ว่าเด็กจากอะคาเดมี่รู้สึกอย่างไรกับเรื่องนั้นนะฮะ มึงก็โพดหาแนวมาเว้าให้แต่ทีมกูเนาะ มาร์ค ลอเรนสันยอมรับสุดงงเทนกุมความลับเรื่องอนาคต มาร์ค ลอเรนสันนะครับตำนานยอดปะการังลิเวอร์พูลยอมรับไม่เข้าใจว่าเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมหงแดงลิเวอร์พูลจะปิดบังเรื่องอนาคตตนเองอีกนานแค่ไหนโดยมองว่านักเตะควรที่จะแสดงความเป็นลูกผู้ชายด้วยการพูดออกมาให้มันชัดเจน เทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับเป็นหนึ่งในสามคีย์แมนร่วมกับโมซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้และยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องสัญญาฉบับใหม่โดยดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดจากเรอัลมาดริดขณะเดียวกันครับก่อนหน้านี้เทนอเล็กซานเดอร์โนยังยืนยันว่าจะไม่พูดเรื่องสัญญาของตัวเองผ่านสาธารณะโดยเจ้าตัวอ้างว่าการต่อสัญญา สี่ถึงห้า ครั้งที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกไปแต่ในมุมมองของมาร์ค ลอนสันเชื่อว่ามันยิ่งเป็นการสร้างความสับสนให้กับทุกคน ตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลกล่าวว่าพูดตามตรงนะถ้าผมเป็นเขาผมอยากให้เขาบอกว่าผมจะอยู่จนกระทั่งสิ้นสุดฤดูกาลและผมจะย้ายไปที่อื่นซึ่งหากเขาพูดออกมาแบบนั้นผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจะเข้าใจและบอกว่าเยี่ยมมากเพราะเขาคว้าแชมป์มาหมดแล้วและก็จะอวยพรให้กับเขา แต่สิ่งที่เขาทำคือการไม่ออกมาพูดอะไรเลยผมไม่เข้าใจจริงๆเขาควรที่จะลุกขึ้นยืนและแสดงความเป็นลูกผู้ชายออกมาด้วยการพูดว่าดูสิที่นี่มันเยี่ยมมากผมชอบมันทุกนาทีที่สโมสรแห่งนี้ผมเป็นนักเตะท้องถิ่นแต่ผมจะย้ายไปที่อื่นเหรอหากก็พูดออกมามันจะไม่สร้างความสับสนเลยเขาเป็นนักเตะคนหนึ่งของสโมสรเขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมากแต่เขาเป็นแบ็คขวาที่ลิเวอร์พูลสามารถหาคนมาแทนที่ได้พวกเขามีคนคอยก้าวขึ้นมาอยู่แล้วแต่ลิเวอร์พูลอาจจะซื้อแบ็คขวาใหม่อีกหนึ่งคนผมไม่คิดว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่น่าสับสนเลยและถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำแบบเขาสำหรับเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับเป็นลูกหม้อของลิเวอร์พูลที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่แปดขวบโดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ สามร้อยสี่สิบเอ็ด เกมซัดไป ยี่สิบเอ็ด ประตูและพาทีมคว้าแชมป์มามากมายนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ